กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมสวัสดีครับอยู่กับช่อง SAKSIT นะครับผมวันนี้ผมก็มีเอ่อ สิ่งของที่มาแนะนำนะครับผมสำหรับ ถุงมือที่ผมใส่อยู่นะครับ อ่าถุงมือที่ซื้อได้จากกัดนะครับเอาผมลืมบอกไปตอนนี้เป็น Red Dead Online นะครับผม เอ่อสำหรับใครที่พยายามกำลังหาแบบถุงมือตัวที่ผมใส่อยู่นี้นะครับคือมันเป็นถุงมือของแพะนั่นเองนะครับไม่รู้จะไปหาจับที่ไหนแล้วว่าไปหาล่าที่ไหนนะครับผมก็เล่นมาตั้งนานนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่า ด้วยความบังเอิญคือผมได้ไปเจอมานะครับส่วนมาก เอ่อใน Red Dead Online นะครับผมในผืนป่าทุกที่ที่เล่นนะครับผมพยายามวิ่งหาแล้ว มันเจอแต่แกะนะครับไม่ใช่แพะ คือ ผมหาทุกที่มากจนตอนนี้ผมอะเลเวลประมาณเกือบสองร้อยแล้วร้อยกว่าร้อยแปดสิบกว่าแล้วนะครับเพิ่งมาได้ถุงมือตัวนี้มานะครับก็คืออยากได้มาก เอ่อผมเลือกเป็นสีฟ้าไปเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมา แนะนำสำหรับคนที่เล่นออนไลน์แล้วอยากได้ถุงมือตัวนี้นะผมพาไปดูก่อนนะว่าหน้าตาถุงมือมันเป็นยังไงเดี๋ยวขอเรียกมาก่อน อ่า มาอ้าว เดี๋ยวนะ เรียกมาไม่ได้เหรอ เอ่อไม่ได้อยู่บนถนน อ้าว location and โอ้ตายแล้ว location ตรงนี้คือม้าเราไม่สามารถมาได้เอาแล้วปกติที่อยู่ในป่ากดเรียกทำไมมาได้อะ คน โอเคเดี๋ยวเราเรียกมาก่อนนะ อ๋อมาแล้ว โอเคตรงนั้นคือม้ามันจะไม่ไม่เจอเรานะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่า ถุงมือ อันที่ผมได้มาเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหากัดก่อน โอเค นี่แหละครับถุงมือของแพะ นะครับ ส่วน ส่วนมากอ่ะจะเจอแต่แกะ นะครับ โอเคนี่นะครับ มันคือนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันคือ นี่นะครับนี่ไหม perfect ตัวนี้นะครับหนังหนังแพะนะครับ อันนี้เลย แล้วคือแบบ หายังไงก็แบบ หาไม่เจอผมก็เลยเจอเคล็ดลับมานะครับ ปกติทุกคนก็เห็นว่าสีขาวนี่สวย ผมก็เลยเลือกเป็นสีฟ้าที่ให้เข้ากับชุดที่ผมใส่อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเลยแล้วกัน นะครับ เอ่อวิธีหานะครับ ให้เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตามป่านะครับ มันจะอยู่ <laughs> อยู่กับที่คนเลี้ยงเนี่ย เอ่อตรงไหนแน่เดี๋ยวผม เอ่อตรงไหนเดี๋ยวนะ ก็จำได้คร่าวๆมันอยู่นี่นะครับ ใช่มันอยู่ตรงนี้เลย อยู่ในคอกตรงนี้นะครับ โอ้โหไกลมาก ตรงนี้แหละครับ มีที่เดียวนะ ที่มันจะมีเลี้ยงวัวด้วย แล้วก็เลี้ยง แพะไอเลี้ยงแกะนะครับ แกะ นะครับ มันจะอยู่ข้างๆกัน แต่ส่วนมากที่จะเจอสามดาวเลยเนี่ยหายากนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นสองดาว แล้วผมก็ต้องออกมาใหม่แล้วเข้าไปใหม่หลายรอบนะครับ ประมาณสองรอบ หรือสามรอบนี่แหละ อ่าเราเลือกต้องเอาเป็นสีสีอะไรก็ได้นะครับ มันเพราะว่าในคอกมัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีให้ประมาณ สองตัวนะครับ เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นสามดาวเลย เดี๋ยวถ้าถึงแล้วผมจะตัดไปตอนที่มันถึงเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดที่ผมมาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตรงจุดนี้แล้วครับ มันอยู่ข้างๆของร้านค้ามืดนะครับ มืดจนมองเห็นนะครับ ตอนนี้ มันจะอยู่ตรงคอกเล็กๆฝั่งนี้นะ ติดกับพ่อค้าที่เขาขายพวก ใบ skill ให้เรานะครับ ตรงนี้เราเดินมาข้างหลัง ผมแนะนำให้มาเป็นตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยคือจะมี ชาวบ้านเนี่ยให้อาหารอยู่เห็นไหมครับ เขาก็แล้วก็จะกำลังให้อาหารไก่กับอาหารแพะเราอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า นี่นะครับ ปกติมันก็จะมีสองตัวอย่างนี้นะครับ ผมมาก็มีสองตัวนะครับ ตอนที่ผมจับไปผมจับเป็นตัวสีขาวไปนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นสีอื่นจะได้ไหม น่าจะได้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยลอง แต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สองดาวครับ ตัวนั้น ตัวนี้ครับ ตัวสีขาวครับสามดาว ให้เอาเป็นตัวสามดาวนะครับ เป็นตัวสีขาว แล้วก็ไปขายให้เอ่อกัดนะครับ ที่แคมป์ที่ผมพาไปเมื่อกี้ พอขายเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปดูที่โหมดของโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีถุงมือสีขาวขึ้นมาโอเคมันนี้เราไปละ ตัวนี้นะครับสามดาว อ่า โอเค นี่แหละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม วิธีหาหนัง แพะนะครับ สำหรับใครที่พยายามหาแล้วไม่เจอ ผมก็เริ่มแรกก็คิดว่าเป็นสัตว์ในตำนานแต่ไม่ใช่นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ บังเอิญมาเจอนะครับ แล้วก็ลองจับไปดู อ่า ใช่จริงๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ ที่แบบหายากๆ ที่ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันกันครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ